นี่ก็ได้ 21 เอา 2 บวกได้ 23 จับหลักร้อยใส่ก็ได้ 823 แต่ว่าเลขล่างมั่นใจ 27 ถ้าคือเก่าเด้ เลขล่าง 27 กับ
เลขล่าง 27
03 สองตัว เออ แค่นี้ล่ะ แต่มันสิมาสูตรใดวะ สิเข้าบ่
มันสิมาสูตรใดติ
บ่หันมันถือคักนะ
อันนี้แม่เพชรเฮ็ดสูตรเก่าแม่นบ่นี่
เอาสูตรเก่า เอาสูตร 20 บวกกับ 2 บวก ล่างน่ะเนาะ 2 บวก คือจังมันเลขออก 61 เอา 2 บวก ที่ข่อย คือจังเลขออก 38 เอา 2 บวกได้ 40 ล่าง มันออก 40 ล่าง
จ้า
บาด 61 เอา 2 บวก มันก็ได้ 63 63 แล่นก็เป็นบน บาดมัน 221 นั่น ตะกี้ออก 61 เอา 2 บวกได้ 63 บาด 21 เอา 2 บวกมันได้ 23
เออ
23 แล่นขึ้นบน สักหลักร้อยลงมาได้ 823
เออ
คนเลยมา 823 เดียว เออ
โอ้ บนจะมัก 823
เออ ตามสูตรมันเพราะว่า งวดก่อนก็เฮ็ดได้ 863 ตัวเดียวนี่ สูตรเอาเลขล่างเฮ็ด
บ่
เออ เลขบนก็ได้ 863 เลขล่างก็ได้ 863 บาดแต่ว่าเลขบนกับเลขล่างเฮ็ด มันบ่เข้ากันเด้ ตัวนั้นก็ 863 ตัวนั้นก็ 883 บนเลขล่าง เอาเลขล่างเฮ็ดได้ 823 ผมจะปล่อยไป 823 กับ 883 บน เลขล่าง 27 ลอง 03 แค่นี้แหละ
ล่าง 27 ตัวเดียวเลยแม่นบ่
27 กับ 03 สูตรของมันน่ะ เออ
แสดงว่า 21 แม่เพชรก็ถืกตัวนี่
ฮะ
แสดงว่าได้มาแต่ 21 พุ้นบ่
โอ้ย 21 นั่น สิเว้าสู่ฟัง ภาษาเลขออก 044 ก็เฮ็ดได้ 221 เลขออกมา 221
เอา
เออ มันออก 221 บาดมันมาออก 843 ก็ว่าเอาบนเฮ็ด เอาบนเฮ็ดสูตรหนึ่งมันจะได้ 221 เด้ อีกสูตรหนึ่งมันได้ 863 ก็ว่า
จ้า
อ๋อ เออ นี่แล้ว นี่แหละ เอาเจ๊นางซ้ำนี่แหละ
จ้า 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 แม่เพชร
จ้า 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 จ้า
จ้า ค่ะท่านผู้ชมขา เมื่อกี้นี่คุยกับแม่เพชรร้อยล้านเนาะ แม่เพชรร้อยล้านบ่ได้โทรหาเพิ่นโดนโดนแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างยาก เพิ่นบ่ยากดอก แต่ว่าเจ๊นางนี่ยาก หลายแนวยุ่งยากนะคะ ก็เลยบ่ได้ไปหาแม่เพชรโดนแล้ว ฟังแม่เพชรเว้าเมื่อกี้นี่ แม่เพชรบอกว่าเพิ่นได้มาตั้งแต่งวด 221 เอางวดนี้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเนาะว่ามักนำแม่เพชรบ่ แม่เพชรบอกว่าอีหยังก็เมื่อกี้นี่ ล่าง 27 บน 423 บ่ หรือหยัง หรือ 723 แต่ว่าล่าง 27 แล้วว่านะคะ มักชอบก็จัดนำแม่เพชร บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนถ่าคอยสายด่วนนะคะท่านผู้ชมคะสายด่วนแอดลงไปแล้วนะคะ สายด่วนแอดลงไปแล้วแต่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ลงไปแล้วเรียบร้อย สิมีสายด่วนพิเศษบ่ อาจจะเป็นสายๆแต่ว่าสายด่วนพิเศษได้ลงแต่ในกลุ่มไลน์ จ้าเพราะว่ามื้อนี้มื้อเฮ็ดงานแล้วนะคะ ย่านบ่สะดวกนะคะ อาจจะได้ลงในกลุ่มไลน์หรือ บ่แน่อาจจะลงในคลิปนี้ก็ได้คลิปน้ำแม่เพชรนี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดจอดรถก่อนแอดกำลังขับรถตอนนี้ ท่านผู้ชมมักชอบตัวใดก็ทักทายกันมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แลกเปลี่ยนว่ามักตัวใดชอบตัวใดได้มาแต่ไสมาแลกเปลี่ยนกันแน่ นะคะแต่ว่าตัวเลขแนวทางของเจนาง2กับ3มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์2กับ3มาแน่นอนเลขของน้องสาว ที่เคยให้มาตลอดนะคะ งวดที่แล้วก็ชนกับของแอด3งวดนี้ชนกัน3อีกค่ะท่านผู้ชมค่ะสิเป็น3หยัง แต่ว่า ตัวเลขแนวทาง ที่แอดลงในสายด่วนคือ427กับ337นะคะกับ337ถามว่ามักตัวใดมักหลายตัวกับท่านผู้ชมค่ะ37กับมัก27กับมัก35กับมัก เลขล่างน่ะมัก51 54 58มักเท่านี้เลขล่าง แต่ว่าเลขรถเจ้าของซื้อไว้อยู่ทะเบียนเลขทะเบียนรถ4195เนาะค่ะเนาะทะเบียนรถ ซื้อไว้อยู่ เอาท่านผู้ชมมักชอบน้ำเจนางก็จัดมาถ้าบ่มักบ่ชอบก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าซื้อตัวใดเนาะค่ะเนาะมักตัวใด ทักทายกันมาได้เนาะค่ะเนาะ ในคอมเมนต์นะคะ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนกะ ปีใหม่คาดว่าทุกท่านทุกคนก็สิโชคดี หลายท่านหลายคนก็โชคดีมาแล้วมื้อนี้โชคดีอีกค่ะ ท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า อย่าลืมเลขพ.ศ. เลขพ.ศ. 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 ก็คือ67 68พ.ศ. ก็คือ2425มันเป็นไปได้เบิดกับท่านผู้ชมค่ะตอนเลขยังบ่ออกนี่ เป็นไปได้เบิดแต่ว่าตอนเลขออกแล้วมันจะสิออกตัวใดเฮาบ่ฮู้นะคะมีความเป็นไปได้เบิดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนกันไว้ กันไว้ เลขพ.ศ.นี่ก็สำคัญ67 68 24 25 มื้อแอดมาจากกรุงเทพฯ รถตู้ไปส่งอยู่บ้าน มีอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นฝัน เพิ่นฝันอยู่ในรถนั่นล่ะ เพิ่นฝันว่ารถไปส่ง เพิ่นไปส่งฮอดวัด เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นละมาถามหาหลวงปู่ หลวงปู่อุ่นหล้า ฐิตธัมโม วัดป่าแก้วชุมพลนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นได้ถามว่า พี่ หลวงปู่เพิ่นอายุเท่าใด หลวงปู่เพิ่นอายุเท่าใด เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าหลวงปู่อายุ 79 เพิ่นเลยว่าซื้อเลขอายุหลวงปู่ไว้แน่เด้อ หนูฝัน หนูฝันเกี่ยวเพิ่นแหม หนูบ่เคยฝัน แล้วก็ตื่นขึ้นมาคือจั่งลาวฝัน คือจั่งเป็นความจริงนี่ คือจั่งลาวนั่งคุยนำกันนี่ เพราะว่าพากันเว้ากับโชเฟอร์ว่า ไปส่งพี่แน่เด้อ ทางนี้ทางนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าผมเคยมาอยู่ ผมเคยไปวัดหลวงปู่อุ่น ตอนที่เพิ่นมรณภาพ เพิ่นละสังขาร ผมพาเอารถตู้พาเขาเจ้ามาอยู่ วัดป่าแก้ว ก็เลยว่าวัดป่าแก้วนั่นล่ะครับ คนมาหลายหลาย ผมเคยมาอยู่นั่นล่ะ ตื่นมาแล้วก็มาฝัน มันแล้วก็มาถามอายุหลวงปู่ แล้วก็มาบอกว่าฝัน แล้วก็บอกเขาบอกว่า พี่ซื้ออายุหลวงปู่ไว้แน่เด้อ หนูฝันพุ้นน่ะ ก็เลยว่าเอา โอเค บ่ทันได้ซื้อตัวละ เว้าแล้วก็ได้ เดี๋ยวสิซื้อนำลาวไว้อยู่ 79 อายุหลวงปู่นะคะ 79 อายุพรรษา 58 ท่านผู้ชมขา อายุพรรษา 58 อายุจริงหลวงปู่คือ 79 เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมจัดนำกันเฮามื้อนี้ เว้าไปเว้ามาก็หลายโตอยู่ เว้าไปเว้ามาก็หลายโตอยู่ แต่ว่าโตที่มันเหมาะคือติด 3 ติด 2 ติด 3 ติด 2 ก็คือ 427 337 แค่นั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวอื่นเฮาก็ซื้อกันไว้ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง ของบ่มีฮากเนาะค่ะเนาะ ออกได้เบิด ของบ่มีฮากออกได้เบิด กันไว้ ตอนบ่ายฮู้กันว่า บ่าย 3 โมงครึ่ง เดี๋ยวฮู้กันว่าตัวเลขแนวทางสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเฮามีเฮกัน คือประมาณว่าคุยกันหลังหวยออกอะนะค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุยกันหลังหวยออก ถ้าถูกนี่ โอ้ย เสียงดังฟังชัด ถ้าบ่ถูกก็อยากเงียบจักหน่อยสำหรับเจ๊นางว่า แต่ว่าสำหรับผู้อื่นบ่ฮู้นำ ลาวพัฒนามีสายด่วน มื้อแลงลาวพัฒนาแอดลงมื้อแลงนะคะ ลาวพัฒนาบ่ทันได้ลง ยากนั่นยากนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีแนวเฮ็ดตลอด มื้อปิดก็ได้ เพราะว่ามันเป็นมื้อปีใหม่เนาะ ลูกหลานพาไปเที่ยวพร้อม ก็เลยติดภารกิจช่วงวันหยุดก็ได้ เอาท่านผู้ชมคะ พิจารณาเบิ่ง ทักทายมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ผู้ใดมีสูตรดีๆ เด็ดๆ อยากลงช่องเจ๊นางก็บอกมาเนาะค่ะเนาะ ใครมีสูตรดีๆ เด็ดๆ อยากลงช่องเจ๊นางก็บอกมาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะได้พิจารณาให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีใส่ปีใหม่นะคะ โชคดีใส่ปีใหม่ 2568 นะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ตลอดปี 2568 นะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีค่ะ